ก็ด้วยเอาให้อีพ่อก็ด้วย
เอาเมียนเมียน
มีแต่เอาสาดนี่
ลาว่าแนวใด
ไปกู้เขาแล้วอยู่กล่องต้นไม้คุณเนาะ
เนอะ ลาว่าแนวใด
ว่างเลยเนาะพ่อเนาะ
มาลุงอีแล้วนี่
เออ
เราว่าดีใจอันนี้บีบหาเราดีใจ
เออ ฮะ ยังบ่ทันไปเถอะอืม สิเอาเราเข้าไปในนี้ว่ะ
มึงเอาเก็บเครื่องออกกันเนาะ
อ่าเบิ่งมาแย่ง ได้ได้เบิ่งอะนะ ถ้าเฮาบ่อนามัยบ่เอาผ้าเนาะ
มันจะเมียนดีๆป่ะมันเหยียบเหล็ก โย่โย่เอาแม่เอาลูกละ
ออกแล้วบ่ ฮะ ออกบ่ออก อ่ะสบายดีพี่น้อง อ่า สบายดี อันน่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปพิเศษเนาะที่ Bounyoo อ่าบัวซ้อนแล้วก็พ่อทองตันสีอ่าได้เดินทางไป ย่างไปเฮือนลุงทิศสิพันธ์ ว่ามื้อนี้พวกเราสิ มีกิจกรรมหนึงเนาะคือแบบว่าหลังจากที่ลุงทิศอาการเริ่มเริ่มต่างเนาะหรือเราเจ็บร่างอะนะ รู้สึกว่าเขาก็บ่อยากกินปานใดหรอกพี่น้องก็เลยว่าพวกเราสิไป อ่าเมียนมัดปัดกวดแบบว่าอยากให้พี่น้องเราฮะมันมาน่ะเฝ้าหั้นนะ
มาเบิ่ง
เอ้ยมาเบิ่งเนาะมาเบิ่งหายเบิ่งดี อ่า มาเบิ่งติดตามเบิ่งอาการเรามันซะ การอาการไปนี้ คือบ่ซ้อนสิเอาอัน
โอ้โม่
แฟบเบิ่ง
ได้อาบน้ำให้เราได้นะ
ในบ่ซ้อนสิได้เอาแฟบเอาหยัง
วันนี้เดี๋ยวอาบน้ำให้เรา
อ่าอาบน้ำอาบหยังให้เราได้แล้วก็สิไปไปมางอันฝ้าเฮือน เนาะ
ให้มันสบายสบายขึ้นไป
มันลงเลย
อ่า
บ่อับนะพี่น้อง
แม่น ซ้อนสิไปเก็บเครื่องเก็บของไปซักมุงให้เราติบ่เด้
เรื่องอะไรจะเป็นเราก็ก็ได้ทิมก็ทิมไปให้เรา
ประคองไปหาเรา อืม
โอ้เดี๋ยวเราอยากกินอีก
แล้วบ่ห่วงอย่างเราแหละ
โอ้เครื่องเราก็อย่าว่าเลยเลยว่า
เก็บไปแล้วเก็บแต่
ถามหาอยู่ก็
ถามหาอยู่
ถุงยางแล้ว
เออ
มันห่วงอยู่ว่าสิ
ก็
ประคองดิ เออ
เราก็ไปห่วงหัวเครื่องเราดิ ไปส่งขายอาทิตย์เราก็ยังทำฮะ ติดตอนว่างเงิน
อืม อืมกินข้าวกับยังกินข้าวกับยัง
กินข้าวยังข้าวเช้าเนอะ เออ โอ้คักแท้เป็ดนี่ บ่ได้อาบน้ำห้ามือเรามาเนี่ย
ไม่ใช่ได้
ยากันเป็นมาเราตัดเรา
อืม
เราว่าปวดอะไร
ไอ้ผมพา
ออกขึ้นออกก่อน
เอาดึงออกเลยเอาเกาะเลยเกาะเทิงมันนะซ่อน พอดึงเกาะก็ได้พาปลดซ่อนพี่นะ
เจ็บบ่
เออ เดี๋ยวดึงเกาะพี่นะเล็กนอกพี่นะ
เจ็บบ่ โอ๊ย
เล็กอันปานล่มพี่นะ เกาะปานล่มก็ได้พ่อ ปานล่มปานทรายนะ เออมีเหล็กเกาะอัน เออ
ยากันเป็น
เกาะไปต่อเพิ่นก็ได้
อืมอืมก็สั่นก็ได้ละได้ เขาบ่มั่งเลยค่ะ
ฮะเออไอ้อ้วนมาเลยจะได้
จะมั่งก็ได้สิเป็นอย่างอยู่สมังนี่สิ
เออไอ้อ้วนไอ้อ้วนมาแล้วบ่
กวาดออกก็ได้เลย
มาแล้วซักยาจะทำมัน ซักยาแดยาแดเบิด จะตายก็
มาฉันไป
ตาก็ด้วยเอาให้เนี่ยไปขอก็ด้วย
เอาเมียนเมียน
เอาเราไปอยู่แล้วเนี่ยเอาเราออกไปไปหน่อย
เออก็อยู่แถวนี้นี่แหละ อ่า อนามัยเมียนมัดปัดกวด
บอกอันอันนั้นลูกเดี๋ยวมาใส่นั่นบอก
ไปหยัง
เดี๋ยวมาใส่เครื่องอยู่ทางโฮมแล้วนะ
อ่า
เครื่อง
เออเครื่องเป็นหาโฮมพานนั่นเราเดบัตรส่งเป็นเสื้อแล้วเดใส่นางนี้แล้วเนาะ
เนี่ย
เออซอกเป้ามาใส่เอาขี้เนื้อนะ
มีแต่เอาสากนี่
ลาว่าแนวใด
ไปกู้เขาแล้วอยู่กองต้นไม้คุณเนาะคุณวางเลยเนาะพ่อเนาะ
เนอะ ลาว่าแนวใด
มาลุงอีแล้วนี่
อ่า
เราว่าดีใจอันนี้บีบหาเราดีใจ
เออ
ไปบ้านเลย
ฮะ
ไปบ้าน
ยังบ่ทันไปเถอะ
อืมแต่
มาแล้วกี่ไป
ก็ว่าสิไปมื้อนี้เนี่ย
วันที่เขาเจ้ารัวนี่เขาเลยดิรัวแต่ฟ้าเดียวนี่เนี่ย
ละต้องไปละ เล็กหน่อยเขายังบ่หรอละเราเล็กมามาตอกนี่นะ
น่ะก็เอาก้อนต้อยทางนั้นมาก่อน
อืม
ละเรามาตับตัวนี้นี่ซะตัวนี้นะ
เออบางอย่างก็ได้
สามสี่แสนเนาะตอกที่นี่นั่นก็เหลืออะไรมัน
อืม
ไปไปซื้อเอา
ก็หอดเลย
แม่ข้างห้อยอยู่นี่ไปแล้ว
บ่แม่นอ้ายจับไปเฮือนบ่จัก
ไปตัวแล้วเบรก
เอาเล็กหน่อยเอา เล็กน้อยเขาจะตอกที่เนี่ย สองทิศนึงก็หอด
บอก เออแล้วอันนั้นบางทีเฮาเฮ็ดหานไว้ได้ไว้ยองของอยู่ของกินบางเทื่อยันหมู่
เด้เด้
ที่นี่เจ็บบอก
ยันมา
อืม
เอ้เนาะไอ้อ้วนเนาะ
ที่เจ็บบอก
เฮ็ดหานไว้ยันมายันแมว
นึงก็ได้ก็มาเอาต้นหนูมา
เออ
เย็นบ่เนี่ย เย็นบ่ขอยยาหาเย็นบ่
ซื้อ
ยาขันเส้นเย็นบ่
แล้วจังซื้อเนาะบัดมากๆก็ดอก
บ่เย็นบ่เย็นก็จะเบิดนี่ไร
เดี๋ยวสิได้อนามัยเก็บอันน่ะไอ้อ้วนมีเป้าบ่เป้านั่นมันมีคนซ่อนเนาะ
อันละ
ข้างล่างน่ะ
นะ
เออนั่นเดี๋ยวเมียน
เป้าเก็บใส่ขี้เหงื่อนี่มันอยู่มันยะนี่เก็บใส่เมียนนี่
เอาไปเอา
อ่า ลุงทิศหันหยับเราออกมาค้างพี่บ่หรือแนวใดเขาจึงมางออก
เอาไว้เนื้อบอก
ไว้หน้าก็ได้เออ
ไม่เนื้อให้น้องนี่แม่เขาเจียไม่ออกมานี่
เออ
เราเอาไว้เนื้อแต่ก่อนงานงานออกมา
บ่ยากดอกอันนี้ตัวกลางนี่คันเอาออกบ่ได้ก็บ่ออกหรือว่ามันตัวค้ำกลางนี่ดิ
น้ำกลางป่าแล้ว
อันนี้ก็ออกแล้ว
ปะหัน
เอาแต่ฟ้า
ปะหัน
มีแต่ลวดนี่ซื่อๆแม่ลวด
เนี่ยเอาแต่ฟ้าเนี่ยนะ
เออเอาแต่แป้นหัน
แต่ฟ้านี่ออกซื่อๆ
เป็นอ่ะอืม
กับประตูนี่ออกนะ
อืม
แป้นกับวงกบนั่นออก
อืม
อืม
เส้นฟ้าออก จงไว้แต่คือคนนั้นมันขางเขานี่
จงไว้แต่อันอันนั้นบอกอันนั้นลวดลงมาค่ะ
โอเค
ถ้าเปิดเผยนึงแล้วก็เข้าไปอะไรบัดนี้แล้ว
พอบีบ
อืมเอา
สิการเข้าไปก็ได้
อ่าเอาเพราะนั้นเราเฮ็ดแล้วก็ไอ้อ้วนพร้อมเฮ็ดบ่
อืมก็เห็นได้ยังมันเข้าไปห้อนยัง
มาแล้วเนาะ
วันปี
ยังเจ็บแอวอยู่ดีละที่สักยามาแล้ว
มันเอากับผมเลยว่าหานะ
อืม
มีแต่อันเดียวเลยสิดอกหน่อยอ้วนเนาะบ่ยากหรอก
มันก็มากวะ
เอาพี่น้องเดี๋ยวบุญยสีอันน่ะให้ไอ้อ้วนเพิ่นมางอันนี้ แล้วก็สิแป้งแม่นมัดปัดกวาดคือเว้าแหละให้บางทีตอนค่ำตอนแลงมาให้คนมาอยู่นำเราเด้เนาะ
อืมมันกว้าง
คันมาอ๋อมันกวางแล้วเฮาก็สิได้มีบ่อนนอนบ่อนหยังหั้นนะ
ยังน้อย
นอนบ่อนอยู่
ขอไม่รวยมาหา
เอาเดี๋ยวบุญยทายเบิ่ง
พอแล้วแหละ พอเขาแล้วบ่บิ้วเขาแล้วจิมานี่ก็จากนั้นมันห้อย
อืมอนามัยเมียนมัดปัดกวาด
แล้วเงินก็เดินเติบเลยนะ
อืมที่เอาเราเข้าไปในนี้ว่ะ
บ่เอาเก็บเครื่องออกก่อนเนาะ
สิได้มางฟ้านี่ออกคือว่า
เป็นที่นี่เป็นเท่าเลย นะ
อืมดวงอาทิตย์อ่ะพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปให้หลายคนได้เบิ่งนำก่อนเนาะอ่าเพราะฉะนั้นอันน่ะนั่นปะหันเลยก็ได้ดังนั้นอ่าผมจะขออนุญาตได้เนาะเนาะอันน่ะเรื่องที่เป็นเรื่องราวของลุงทิศนะก็เลยที่ติดตามอยู่สามารถแสดงความเห็นมาได้เบิ่งนำเนาะเบิ่งแย่ง ตอนนี้เฮามาเฮือนอ๋อเห็นว่ามันกว้างเลยเวลามีพี่มีน้องมาเบิ่งมาแย่ง ได้ได้เบิ่งอะนะถ้าเฮาบ่อนามัยบ่เอาผ้านี่ออกแล้วมันสิเนาะอยู่ยากนั้นเราเขาไปนอนเป็นเก้าก่อน
มีแต่เมียนดีๆบ่มันเหยียบเหล็ก โย่โย่เอาแม่มันลุกละ
ออกแล้วบ่ฮะออกบ่ออกบ่ขี้ออกบ่บ่เหนียวแล้ว
มันเหี่ยวซื่อๆตี กำลังสิมางฟ้าทาง <laughs> ดัดกึ่งกลางออกพี่น้องเอาลูกเห็ดไปอยู่สบาย
อืมท้ายจนตอนเป็นตอนเอา หยุดเลยก็ได้มอดเลย อืมมาเบิ่งแนวกวงแล้ววันนี้นะง่ายแล้ว
อืมอืมอืม
สิลุกเนอะ
มาวัดเนอะ
เข้ามา
เออออกเลยก็ได้อันนี้เอาไปสั้นก่อน
เอาไปซัดไปเจอะเออ
บ่เลื่อนเลื่อนซาดออกไป
น้องคนละลางออกบ่
เออเอาไปสั่นกัน
มา
เอาแต่คืนเดียวมันก็ได้คืนนั่นเห็นไหม
เอาไปแล้ว
โอ้ตัวนี้เอาไว้หมดแนวเอาไว้เอาไว้หมด
ไล่แนวพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำ
กวนแล้วก็เอาสัตว์ไม้หันไปปูคืน สัตว์เนี่ยมันเย็นกว่า
ปัดที่มือเลยว่ะ ถึงหัวเหรอ
ลูกมือเรา
ถึงหัวเหรอเนี่ย
ไม่รู้เลยเฮีย
เออจังน้อยจังน้อย
เออ จังไง นี่เลย กว้าง
กว้างแล้วเนี่ยอ้วน
วางแท้ไปมัน
ไปโยเอาสัตว์ไปปูเนี่ย
หนึ่งนี่
เทียดึงอันนี้ออกไปนี่ก่อน
บอกเอาสัตว์ตัวนี้เหี่ยไปปูนะ
ดึงตัวใดดึงตัวใดบ่บ่ได้บ่ดึง
อันนี้ฮะ
บ่ดึงบ่ดึงเอาตัวนี้หีไปเลยนะตัวนี้
บ่ดึงตัวนั้นน่ะบ่ดึง บ่ดึง
บอก
หีไปนะ
มันมีสองสั้นตี
ปัดกวดก่อน บอกกวดก่อนนี่เปื้อนนี่
อืม
เออ
มันมันเอาเอาเอา
เออเขาหบไปเด้เอาสัตว์ไปปูแต่คน
อ๋ออ๋อปัดเบิดแหละเปิดหมดแล้วก็ค่อยนั่นมา
สั่นตัวนี้น้องอีกคนตัวนึง เนาะเอาไว้ซะ
เอออ๋อนั่นแหละง่าย
เอาไปพวง
นี่กว้างเลยมันนี่นะ เดี๋ยวห้องแคบกันละ
ปัดเบิดเลยนะ
อืม
นี่อาวุธพิเศษได้นี่
นั่น
มีด
เกี่ยว เอาบอก
อืม
กัน
บ่บ่
มรดกเนี่ย
เดี๋ยวลูกเป่าบ่ใส่ได้ดอก
มาพอได้มา
เอ็มร้อยด้วยว่าบอดี้
อ้าว
ก็ว่าเอ็มร้อยด้วยว่าบอดี้เด้
เอเอ็มร้อยหรือเบอร์ดี้กันเอ็มร้อยเออเอ็มร้อยเอ็มร้อยโอ้
เรียบร้อย บริกินกาแฟเมื่อกี้เลย
เออ เอาพี่น้องเมียนมาปัดกวด ปัดโทเสียงเบงขี้ว่ะ
แม่นแล้วเราเอาให้บ่นะ
นี่ผู้เกี่ยวอันนั้น
ตัวนี้เอาไว้เนาะตัว้นี้ทิมหมดเนาะตัวนี้ทิมหมดเนาะ
โอ พี่น้องเอ้ย ชีวิต ฮะ เออตัวนั้นทิม
กินแบบกินแบบ
เออเมียนแล้วเดี๋ยวพี่น้องเมียนมันปัดกวดแล้วมีแต่ว่าซื้อซาร์ดมาปูไม้บัวซ้อนไปซื้อซาร์ดเมื่อกี้นะ อ่าซื้อซาร์ดเอาซาร์ดมันซาร์ดนี่เขาจะเอินซาร์ดอย่างนี้ซาร์ดพับนี่นะ เออเอาซาร์ดนี่มาปูนี่ แล้วก็เบิ่ง ตู้เย็นนี้ก็ยับไปทางนั้นอีกนิดนึง เดี๋ยวคนบางทีคนมานอน เอาเครื่องเอาข้อง
มันเพราะว่า
มานั่นเฝ้า เนาะ
มันร่วง
ก็เบิ่งกะสะบัดสะเวยแล้วบัดเนี่ย พี่น้องมายามก็สิมีบ่อนอยู่โอ้บ่อนเบิ่งโอ้
ก็จะไปกินครับไม่ใช่ไปกินอย่าง เราตัวเก่านะ ตะกี้เราบ่ได้ไปใส่มันตกนั้นเอา
อ่ะ น้องเอาเราเขามานอนบอนแล้ว ปะทุกก่อนที่มาได้ เมื่อกี้เราขี้ เราขี้ มานอนมานะเอามานอนขี้อยู่หันดนเติบ นอนขี้ดนเติบ ขี้ออกมาดำเฮิมหมดไอ้วันบ่ไปเบิ่งเจ้า <laughs> ไอ้วันนี่ไอ้วันบ่ไปเบิ่งจนเฮาแบบมันมันกินมันอะเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามัน ก็รู้สึกนั่นหน่อยนึงโอ้ แต่ว่าเรียบร้อยแล้วล้างอนามัยเรียบร้อยแล้ว เออสิได้เบิ่งสินี้ไปตลอดแล้วบัดนี้ มาเองบ่ได้เด้ ไปนอนอยู่หันโดนเติบจึงออกแบบ เรากินโดนแล้วไล่มือเราออกออกหน่อย มันนี่บัดมันออกมามันเหม็นโอ้ อ่า เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง โอ้ดีใจแล้วบัดนี้เนาะไอ้วันเนาะมางนั้นออกแล้ว กวางแล้ว
ยังแล้วแล้วก็บ่เอา
อ่า
แล้วมันเป็นเรียนไป
เด้กูเกี่ยวนะ เป็นอะไร
เอาคือว่าสว่างใจ
อืมสว่างใจแล้วบัดนี้ ผู้มาเบิ่งมาแย่งก็สิได้ปูบอนปูหยังนอนนี่สองคนสามคนได้เนาะ บ้านนั้นมา ตู้เย็นนี่ก็ใช้ได้อยู่ได้ ออดๆอยู่นี่ อืม ย่ามื้อเช้าบ่ฮู้ว่าได้กินหรือบ่ เบิ่ง นอนรับเนอะ
ฮะ
สินอนเนอะ
เออ
อยากกินข้าวบ่
บ่บ่กินเหรอ
กินน้ำเอาสินะกินน้ำเด้ เอากินน้ำนิดนึงก่อนให้มีแฮง
เออ
กินกินอันนั้นเลยกินแต่ซอยเนาะ
น้ำน้ำก็บ่กินเหรอเสียใจก็บ่กินเหรอ
ยังว่าบ่กินหั่นน่ะก็กินได้ว่า กินได้ว่า บ่กินจากน้อยบ่มีแห้งได้ บ่กินจากน้อยบ่มีแห้งก็
เออ บ่กินไอ้
เดี๋ยวทีอันนั้นจากน้อยเรา ฮะ
ขันทองไว้
เอากินน้อยนึงกินน้อยเดียว มื้อเช้ากินยาบ่
ฮะ
มื้อเช้าได้กินยาบ่
บ่
แหน่เอากินยาเลย
โอ้ย
แอวได้เป็นอะไรดีได้แล้วบ่
เออ
แอวดีได้แล้วบ่
อะไรยัง
แขนได้น้อยนึง
คันมันเพี้ยนก็จะยืยาคอย ขั้นเลย
เออ
เฮ้ยเสียกันบ่
ถ้ามันยืยาขั้น
เออเสือ
เขา เอาเงินเท่าไหร่เห็นบ่
เสือเสือ
เขาเขาเอาเงินใส่เสียเห็นบ่
ชีดิ
เห็นบ่
ส่งวะ
ว่าเงินอยู่เสือเอาเสือตัวใด
มันเสียตัวนั้นพุ่น
บ่เห็นหนึ่ง
ยังบ่ได้สอบเทื่อ
เงินเห็นเห็นหนึ่ง
นี่นี่อ่ะเนี่ยเนี่ยซอกไปนะ
เสียตัวนั้นพุ่น
โอ้เฮ็ดแล้ว
ไอ้ว่าเงินนะ
นี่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 
เออ
เอาไว้หนึ่งหัวพุ่นเด้อ
แล้วจะกลับบ้าน
นุ่งบ่สินุ่งบ่
เลยกลับบ้าน
เอาไว้กัน
ฮะนุ่งบ่
คันอันคันว่าเราอันยาคันนะคันว่าแค้นล่ะจะให้เจ้าไปซื้อมาให้แล้วก็สิคันให้
อืมอืมอืม
เราว่ายังว่าแค้น
อืม
มื้อเช้านี่โอ้ยโอ้ย
อ่า
ค่อยมาคันให้เราดีใจ
เป็นยาขันเส้นเนาะ
อืมยาคันเส้นน่ะ
อ่ากินน้ำได้นึงมาเขาอยู่น้ำมากิน
เราไปซื้อสาย
เขานี่เรากินเมื่อกี้ประคองมาก่อนละลายบ่
หลายเลยล่ะว่า
ได้หนึ่ง
แล้วกินข้าว
เรากินแล้ว
ไปห้องไปห้องน้ำ
กินแล้วเราบ่อยากกินไล่หรอกคะท้อง
เนี่ยบ่ไป
นี่เราทายแล้วเราบ่คันหรอก
แล้วทายแล้วบ่ทาย
เราทายแล้วเราบ่คัน
ไปกินท้ายไล่เติมเหอะ
ประของอันจานใส่มันห่อเราให้กินบ่ได้
เมื่อกี้ตอนเช้ามันได้ก็กลับมาให้บัดนึงแล้วเป็นข้าวเปียก
เปียกนั่นแหละเราประคองมาแล้วก็เอาใส่ตุ่มมันห่อเราจานจานว่าดีละว่าแล้วเราปอดนะ มันแข็งแล้วเรากินอ่ะ
กินน้ำไปกินน้ำค่อยก่อน
เออ
กินน้ำนิดนึง
มันนั่นแหละเจ้าเอาห้องไปแล้ว
เอาก็แล้ว
เอาก็แหละ
เออ
อยากไปยี่แดดนั้นตกพุ่นแหละ
ผมผมเนี่ย
เดี๋ยวได้ไปห้อง
ผมพักให้
หนาวเนอะ
เออ
หนาวเนอะ
เออ
มาแล้วจ้า
กูชอบไปสื่อสารมันละ
กูเลยจ้ะ
สู้เลย
เอานั่นออกกันบอก
ฮะ
ตัวนั้น
ผมเนี่ย
ขนมข้าวต้มออกกันบอก เนาะเขาจะกูเนาะ กินผัดมาเลยชิมเลยเดี๋ยวอีอ้วนน่ะนะ
เราก็ดีไปพูดด้วย
ขึ้นง่ายเลยเนี่ย
กินยัง
เจ้าไร
ตามจับ
ใช่ค่ะ
เช่นฮะเออ
ลิ้นยาวว่ะ
อืมมันเป็นยาวหน่อยเดี๋ยวอันนั้นเห็นคัน
คนขนาดนี้เนี่ยของ
บ่ซั่นซื้อแพมเพิร์สกับอันน่ะ
เห็นบอกว่าคมเว้ย
อ้าว อยู่
เห็นว่าคม
พอเรือพอเรือพอเรือเดี๋ยว
บ่เห็นอยู่
เห็นเห็นเห็น
อ๋อ
ตู้เย็นนั่นน่ะคันเป็นไปได้เนี่ยยังไม่แจ้งที่บอก
ว่าปูนี่แล้วก็ยับเออมันไหลเบิ่งมันอยู่บนใดเอาเอาก้อนปูจำหัวเลย
แม่นแม่นพื้นนี่
เอาปู ปีนทางปีนทางแดงออกนอกไปบอก
พื้นแม่นพื้น
พื้นน้อยบ้างนะ
พื้นพื้นยาวนะ
อ๋อ
ปืนแดงอยู่ตีนบน
พื้นนี้เนอะ
เออยับไปบนเสียอันนึงยับไปบนเสียฮัน
เอ อ เนี่ย
ปีนมาทางนี้ได้บอก ปีนมา
บ่ ล่วงนี่แหละ
เดี๋ยวห้อมให้
เอาซาดหน่อยออกไปซะลุ่มนั้น
พื้นเนี่ย
เอาอยู่ออกมาก่อนเนาะ
อืม
เอาฮอนกับห้อมน้าวกับออกเออบ่แม่น น้าวกับห้อมซะดอกฮอนแล้วออก
มา
อันนี้อันนี้เอาหยับไปบนเสียฮันเอาไปเลย
เอานี่ออก
แล้วมีมอนนั่งไปเลย
ไอ้โย
หืม
ดึงสารนี่ไปบอก
อีกสักหน่อยออกไปซะลุ่มนั้น
เอาเลยออกไปนะตัวที่กูนี่
ไปผู้กองอีกที่มันไปเลยเออผู้ไว้ตัว
เพราะว่าตู้เย็นในอยู่ยก
เอาลงไปลุ่มมัน หยับไปบิดให้มันบิดเออ
เออประมาณนี้ก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ เดี๋ยวล้างมา
เอาลงวางลงเลย
วางลงก้อนสั้นค่อยแปลง
อืม
หับทางหนึ่งใหม่หับตัวนั่งหนึ่งใหม่ทำไม่ได้หมด
เอาจำทางนั้นก่อนนะครับทางนี้ไว้ อือจำไม่แล้วพูดลงแล้วเออได้ละเออ
สู้เขาอีกกันหับหับวันหนึ่งก่อนก่อนหับหับก่อน เออ
อืม
อืม อืมขั้นบ่หับก็เขาก็ยกตู้เย็นแล้วก็เอาปูไปเลย
อืม มอเย็นมาไว้นี่
อืม
เย็นมาไว้มองนี่ มันบิดนี่พอดี
ถ้าเสื้อนี่ก็ขึ้นไปถึงก็ได้นี่นะเอาพูดแล้วละ
มาทำไมเขา
บิดเลยอีเดี๋ยว นี่ตัดก่อน นี่ลูกตัด
ยูเดี๋ยวอยู่
ฮะ
ยูเดี๋ยว
อืม
ดูคนดีกว่าดีกว่า
กวนเอาไปหมดเลย กวนเอามาหิเอามาหิเอามาหิ
เอาง่ายอยู่เลยนะ
อืม
อันนั้นเอาอันนี้เอาเพื่อไปตู้เย็นมันเอา เราอยู่ของเสือตัวละแล้วเอามาไว้แคมมันค่ะเนาะ
อันใด
ว่าเสือขึ้นแล้วมีเงินได้กินของเขาเนี่ยเนาะเงินเลย
อืมเสือเรามีเงินเรามีอยู่นั่นแหละ
อืม
เอาพี่น้องหลังจากที่อันน่ะบัวซ้อนไปซื้อซาดซื้อหยังมาแล้วก็เรียบร้อยเนาะเมียนมัดปัดกวาดก็สะดวกสบาย อ่าสะอาดสะอ้างแล้วก็กว้างขวาง
นอนก็ได้นอนแล้วก็นี้
อืมบัดนี้ก็สิมีผู้มานอนนำ
นอนก็ได้อย่างนอนก็นอนเทิงนี่ก็ได้
อืมนี่ เครื่องใดที่บ่จำเป็นก็สิได้เอาทิ้ม อืมเอาทิ้มไว้ก่อนเนาะเอาทิ้มก่อนเมียนมัดปัดกวาดทุ่งยางทุ่ง ขี้ฝุ่นหยังต่างๆ ก็เบิ่งเพิ่นอยู่สิ ถามเราอีกคนนึง ว่าสิรับเรารับแล้วติบ่ยันเรารับ ทุ่งเสือหั่นเพิ่นมีเงินอยู่ทุ่งเสือหั่นว่าซั่น ก็เลยมาไว้ให้เพิ่นให้เพิ่น เอาอีกคนนึงเนาะพี่เนาะเอาบุญโญขออนุญาตเว้า อ่านำพี่นำน้องที่อ่าติดตาม อีกคนนึง อ่าสำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งเนาะ <coughs> บุญโญเว้าแนวนี้ สำหรับลุงทิศสิพันธ์นี่ บุญโญคิดว่าอาการของเราในปัจจุบันนี่ก็สิบ่ บ่มีหยังหลายเนาะบ่มีหยังหลายถ้าหากว่าเราได้กินได้หยังหั้นนะแต่ว่าเรากินได้มันจะคืออาการเจ็บของเราบาง บางเทื่อก็เจ็บเจ็บหลายแท้ๆแต่ว่าบางเทื่อก็มิดไป แต่ก็บ่ฮู้ว่าแม่นแม่นเป็นย้อนเหตุผลตัวใด เมื่อกี้เอาไปเข้าห้องน้ำนี่พี่น้องก็เห็นเนาะผู้ใดที่ติดตามบุญอยู่อยู่เข้าห้องน้ำเราไปนั่งบางโดนแล้วนอนเนี่ยเอานอนเลย บัดออกมาโอ้ยดำหึมหมดซ่อน <laughs> เอา พวกเราสิออกเมื่อว่าขอบว่าสิออกเมื่อเราเราก็ถามอยู่ว่ายามใดสิเมื่อคันเมื่อแล้วยามใดสิมา ถามเรื่อย ก็คือดังที่บุญอยู่เว้าให้พี่น้องทางอันนะไลฟ์สด Facebook ฟังเนี่ยเนาะวันที่มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองพวกเราสิกลับเมื่อ แล้วพวกเราสิเมื่อเวียงจันทน์แด้เนาะเมื่อเวียงจันทน์เพราะว่าพ่อทองจันทน์เพิ่นสิเมื่อ อเมริกาวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ก็ต้องได้ไปบุญโญสิได้ไปส่งเพิ่นเพิ่นขึ้นยนต์แล้วก็บุญโญก็สิได้กลับมาไปสิ เนาะเพิ่นก็ถามอยู่เนี่ยเพิ่นก็เว้าว่าเออคันมา อัน คันมาก็พอดีแหละว่าสิแหละเพิ่นเว้า แต่มันพอดีมีหยังเพิ่นก็บ่ฮู้ ฮะ น่าจะนอนหลับ
เอิ้นบอกเรา มีแต่ไปบอกอัน เขาเจ้ามาเยี่ยมมึงเราเป็นเหือเนาะ
อืม กินน้ำกี่ให้กินน้ำนิดนึง เดี๋ยวเบิ้งเป็นพิเศษแหละบัดนี้
นมมันนะแกะเป็นปองเป็นปองมาแล้วแม่จึงเอาไง
มา เราบไดีไปยื้อมากินเองหรอก เบิ่งสีหน้าสีตากะซีดๆเลย แบบ เรื่องอะนะ เอานี้ออกอ่าสวัสดิ์เสวยละวันนี้
อืม
เอาแน่นั้นแหละพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดตามอยู่ก็มีหยังก็อ่าติดตามเบิ่งนำกันเอาบุญนำกันเนาะเบิ่งผู้เฒ่าก็รักกับบุญผู้เบิ่งเด้ ลูกเมียก็บ่มี มีแต่พี่น้องอยู่ไกลอยู่หม้อนี่แหละเนาะเบิ่ง กินข้าวกินน้ำก็อาศัยคน อ่าลูกหลานผู้ที่ว่าเป็นลูกเอ้ยลูกน้อง อืมเอาโยก็ขอบใจสุผู้ทุกคน สำหรับคลิปนี้บุญจบเพียงเท่านี้ก็เนาะ YouTube อ่ามีแต่ว่าบัดนี้มีหยังก็ค่อยอ่าติดตามเบิ่งนำกันเติมเนาะ อ่า